สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพชรก็พาเพื่อนๆมาชม สวนหย่อมเล็กๆหน้าบ้านของคุณยายนะคะ โอ้โห ต้นนี้สวยมากๆเลย ฟอร์มสวยมากทุกคน อันนี้ดอกพุดนะคะ มีกล้วยไม้ มีเฟิร์นนะคะ ความสุขเล็กๆนะคะทุกคน อืม สวยมากๆเลยทุกคนเนี่ย อันนี้สับปะรดนะคะ อโกรนิมานะคะ